สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
<coughs>
สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยาว์ ชาแนล นะคะ มื้อนี้พี่น้อง หลังจากที่บ่สบายมาสองมื้อแล้ว <laughs> บ่ได้มาถ่ายคลิปสองมื้อแล้วนะคะ
หายหน้าไปนาน
กะ มื้อนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะบ่มีไข้แล้ว แต่ก็จะเหลือแค่เจ็บคออยู่นิดๆก็กินน้ำอุ่นกินน้ำร้อนทุกมื้อเนาะค่ะ คือบ่ได้เข้าไปเยี่ยมน้องยุ้ยสองมื้อแล้วนะคะ บางเที่ยหั้นก็เลยแบบแบบแวบๆๆเข้าไปแป๊บหนึ่งก็เลยเข้าไปบอกว่าเป็นไข้บ่อยากเข้ามาหาบ่อยากเข้าไปอยู่ใกล้เดี๋ยวสิเอาไข้มาติดอีหล่าก็เลยบอกเพิ่นเพิ่นก็งึกคอก็เลยว่า
แม่นบ่กินข้าวซื้อหรือน้อง ไปไปไปน้องวะ
<laughs> บ่แม่นถามหาเอื้อยอยู่ว่าซั้นถามหาเอื้อยอยู่ว่าเอื้อยไปไสแม่ก็เลยบอกว่าเป็นไข้บ่อยากเข้าไปเยี่ยมเพราะว่ามันเป็นห้องปลอดเชื้อนะพี่น้องย้านเอาไข้ไปติดน้องจั่งซี้นะก็เลยก็เลยเออนั่งท่าอยู่ข้างนอกเวลาหมู่เยี่ยมออกมาก็ถามถามโอ๊ตถามแม่เป็นจั่งใดหน้าตาซื่นบ่จั่งซั้นจั่งซี้เนาะก็ถามโอ๊ตเพราะว่าโอ๊ตเป็นคนเข้าไปเยี่ยมอาการเป็นไงบ้างดีขึ้นมากไหม
ครับผม ก็อาการก็ดีพี่น้องดีดีขึ้นเรื่อยตอนนี้ก็เตรียมนะครับผมเตรียมร่างกายเพื่อที่จะผ่าตัดเนาะเพราะก็สิงดอาหารตั้งแต่นี่แหละตั้งแต่
เที่ยงคืนบ่
ตั้งแต่แลงไปนี่ละมั้ง
บ่หลังหลังเที่ยงคืนได้ยินแม่บอกว่า
อันนั้นคืน
คุณหมอบอกว่ามื้อแลงนี่ล่ะจะให้งดจะให้งดอาหารหลังจากเที่ยงคืนไปเพราะว่ามื้ออื่นเช้าก็จะได้ผ่าแล้วเนาะค่ะเนาะดีใจนำน้องเดะสิได้ผ่าสิได้เซาเจ็บเซาปวดแล้วพี่น้องเพราะว่าผ่ามานี่ก็จะได้นับมื้อเซานับมื้อหายหายหายเนาะพี่น้องเนาะ
อันดับแรกก็ต้องอ่ามาพูดถึงประเด็นที่ว่าอ่าเลื่อนการผ่าตัดก่อนนะครับ เป็นหยังคือได้เลื่อนติพี่น้อง ก็คืออ่าพอดีหมอเนี่ยใช้ห้องคนไข้ก็หลายใช้ห้องผ่าตัดหลายจองคิวหลายแล้วก็เขาต้องทำการอบอุปกรณ์ทุกชิ้นในการผ่าตัดนะครับผม
อ๋อก็ต้องไปทำความสะอาดไปนึ่งไปอบฆ่าเชื้อก่อนเนาะค่ะเนาะ
ครับผมเขามีระบบมีวันเวลาของเขาที่เอ่อระบบของเขาแหละของหมอแหละในการอบอุปกรณ์นะครับเนาะในการใช้ห้องผ่าตัดนี่บ่รู้นำเขาคือกันว่าต้องอบอิหยังแหน่ก็บ่รู้คือกัน แต่ว่าอ่าหมอต้องอบอุปกรณ์ก่อนเลยเลยเลื่อนมาเป็นวันวันที่ยี่สิบหกตอนเช้าเนาะ
เป็นมื้ออื่นเช้าคิวแรกค่ะ
ใช่ครับผมก็คือนี่แหละครับอย่างที่พี่น้องทราบอย่างที่ได้รู้กันนี่แหละ <coughs> มื้อนั้นแพรวก็บอกอยู่เนาะ <coughs> แม่นบ่เราก็โอ้ยก็อดเอามาอีกสองมื้อตอนแรกว่าสิได้ผ่าแล้วเนาะก็มา
ค่ะตอนแรก
เอาใจช่วยครับผมพรุ่งนี้เช้าเนาะ
ตอนแรกว่าจะผ่าแต่เมื่อวานแล้วเนาะค่ะคือ
ครับผม
คุณหมอก็เลยเลื่อนมาเป็นพรุ่งนี้คิวแรกตอนเช้านะคะเนาะก็น่าจะประมาณตั้งแต่ตีห้าหรือเปล่าหรือแล้วแล้วแต่แล้วแต่คิวคิวว่างเนาะค่ะ
ใช่คิวแรกตีห้าเลยแหละ ก็เราก็คงจะไม่ได้ไปเฝ้าหน้าเขาไม่ให้เฝ้านะครับ ไม่เหมือนละครไทยนะครับผม เนาะ <chuckles> ครับว่าคือละครไทยคือ
แม่นค่ะ
ตอนแรกผมถามผมถามนี่แหละถามทีมงานแล้วกันนี่แหละถามพวกน้าต้อมแล้วเราสิไปพ้อห้องผ่าตัดบ่ <chuckles> ไม่เขาบ่ให้ไปพ้อดอกว่าซั้น
เพิ่นก็น่าจะบ่ให้เฝ้าเนาะค่ะเพราะว่า
อ้าวผมเห็นในหนังเขาเจ้าไปเฝ้านะ
เพราะว่าตั้งแต่เวลาผ่าเพิ่นก็ยังบ่บอกเนาะค่ะ เพราะว่าบอก บอกแค่แม่ว่าให้เซ็นไว้ซื่อซื่อ เซ็นผ่า เพิ่นก็บ่บอก เพราะว่าถึงผ่าแล้วเพิ่นว่าก็เอากลับมาห้องนี้ ห้องนี้คือเก่าเนาะค่ะเพิ่นก็เลย
อ๋อโอเคครับผม
เพิ่นก็เลยบ่บอกเดะค่ะ สิผ่ายามใดเพิ่นก็บ่บอก เพิ่นแค่จะ เพิ่นแค่จะเอาไปผ่าแล้วเพิ่นก็เอากลับมาห้องเก่าคือเก่า เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยบ่บอกเนาะค่ะ
เพิ่นก็สิโทรให้มาบอกรายละเอียดหรือเปล่าบ่นะถ้าบอกก็คือบอกได้เดี๋ยวนี้แหละเนาะ
แม่นค่ะก็น่าจะบอกรายละเอียด
คันเย็นๆนี่แหละ
แม่เข้าไปเยี่ยมก็น่าจะบอกรายละเอียดแล้วว่า การผ่าตัดเป็นจั่งซั้นโน่นนี่นี่นั่นนะ จั่งซี้นะค่ะคือ
ครับผม
มันเป็นการผ่าตัดใหญ่นะ คุณหมอก็เคยบอกไว้แล้วเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ก่อน ก่อน ก่อนจะผ่าตัด จำได้ว่าจะได้คิวผ่าตัดตั้งแต่มื้อก่อนก่อนแล้วเนาะค่ะ คุณหมอก็เคยเว้าให้ฟังคร่าวคร่าวแล้วว่า
อือฮึ
คือจะเป็นการผ่าตัดใหญ่นะ แล้วเราก็ต้องเตรียมคนไข้ให้พร้อมที่สุดเนาะค่ะ เพราะว่าการผ่าตัดมันใหญ่แรง มันก็จะเสียเลือดหลายเนาะค่ะ เราก็เลยได้รับบริ ขอรับบริจาคเลือดจาก เอฟ ซี นั่นล่ะค่ะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกคนเนาะค่ะ ที่มาร่วมบริจาคเลือดให้น้องเนาะค่ะเนาะ
ขอบคุณครับ
บุญกุศลครั้งนี้ก็จั่งใดล่ะพี่น้องคือ
ขอให้กลับไปหาพี่น้องอย่างแบบเต็มที่คือกัน
แม่นค่ะ ขอให้
ได้บุญได้กุศลนำกันเนาะ
เอฟซีทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาติดตาม ที่เข้ามาบริจาคเลือด ที่เข้ามาส่งกำลังใจมาให้ครอบครัวเราแล้วก็นิลุยเนาะค่ะ เอ่อ ก็จั่งใดล่ะ
อิหยังมันอิหยังมันคือค้างเก่งจั่งซั้นบัด
<laughs> เว้าบ่ถูก <laughs> ขอให้มีแต่สิ่งดีดีเข้ามาในชีวิต
เอ้า ขอให้ ความสุขความเจริญมีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเงินทองไหลมาเทมานะครับอ่าอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน
ค่ะ แม่นค่ะ แม่น ก็คือการบ่มีโรคก็คือเป็นลาภอันประเสริฐเนาะพี่น้องเนาะแม่นแม่นอีหลี
เป็นลาภอันประเสริฐครับผม ครับผม
เขาเจ้าว่าแม่นอีหลี
นี่แหละพี่น้องเอ๊ยหาเงินได้หลายปานใดก็ช่าง
หลังจาก แม่น
มันก็ไปซื้อโรคซื้อภัยได้ยากอะนะเนาะ
ก็คือว่าล่ะพี่น้องเนาะ ถึงเวลาเจ็บมันก็เจ็บ
เป็นคราวเคราะห์เนาะคนเรา
คนเราคือว่าล่ะเนาะ แม่นค่ะ เดี๋ยวก็จะผ่านไปแล้วนะคะสู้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 
มื้อนี้ก็ มื้อนี้เพิ่นไอ้เมื่อวานบ่เนาะเมื่อวานเพิ่นก็พิมพ์ไว้อยู่พิมพ์ไอ้โทรศัพท์ผัวเพิ่นล่ะว่าอั่นอ่าซื้อผลไม้มาให้อั่นพยาบาลแหน่เด้อว่าซั้น
อ๋อค่ะ
เออ
เพิ่น เพิ่นว่าพยาบาล ก็ ก่อนอื่นแล้วก็ขอบคุณทีมแพทย์ ทีมพยาบาลโรงบาลนี้ทุก ๆ ท่านแล้วก็
โรงพยาบาลนี้โรงพยาบาลไหนครับโอเคไปไป
สรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีทุก ๆ ท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นห้องฉุกเฉิน บ่ว่าจะเป็น เป็นนายแพทย์หรือหยังต่างต่างเนาะค่ะ ก็ขอบคุณที่ดูแลน้องเราเป็นอย่างดี ดูแล ดูแลคุณยุ้ยเป็นอย่างดีเนาะค่ะ
คุณยุ้ยบอกดูแลดีมากเลย
แม่นค่ะน้องยุ้ยก็เลยบอกว่า อั่น เวลาออกไปก่อนจะเข้ามาเยี่ยมก็ซื้อผลไม้ ซื้อนั่นโน่นนี่มาฝากทีมแพทย์พยาบาลอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู แหน่เด้อ เพิ่นว่า ก็โอ๊ตกับคุณต้อมก็เลยซื้อมาแล้วค่ะ มื้อสวยนี้
แม่นครับผม
ตอนบ่าย เยี่ยมตอนบ่าย หว่างบ่ายหั้นล่ะค่ะ ก็ซื้อเข้าไปขอบคุณเพิ่นแล้วนะคะ
เพิ่นก็ตกใจอยู่หอบไปบักหลายผู้ละโอ้ผู้ละสองถุงใหญ่ถือไป
<chuckles>
เพิ่นตกใจว่าเอ้าอ่าอิหยังเนาะค่ะว่าซั้นอ๋อ พอดี อั่น คนไข้เตียงเจ็ดเพิ่นได้ซื้อมาให้พยาบาลซั้นดอก ก็เลยอ๋อจ้า
ค่ะถือว่าเป็น
ขอบคุณค่ะว่าซั้น
ถือว่าเป็นการขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะ ที่ จั่งใดล่ะ
ดูแลคนไข้อย่างดี
ที่ดูแลคนไข้เป็นอย่างดี
บ่ว่าดูแลแต่นิลุยเดะ ทุกคนที่เข้าไปเนาะ ที่ทุกคนที่ป่วยเข้าไปอยู่ในห้อง
แม่นค่ะ
ไอ ซี ยู นั่นน่ะ
แม่นค่ะ
เพิ่นดูแลเบิดดีเบิด
คุณหมอดูแลและพูดให้กำลังใจคนไข้ดีมาก ดีมากอีหลีพี่น้อง
ครับผม
คุณหมอแบบว่าเว้าให้กำลังใจคนไข้นั่นโน่นนี่ให้คนไข้มีกำลังใจ จั่งแม่น จั่งแม่นเพิ่นดีแรงอีหลี เราไปฟังแล้วเราก็แบบว่ารู้สึกดี ดีเนาะค่ะแม่นค่ะคนไข้ได้ยินแบบนั้นก็จะสู้สู้เด้อพี่น้องแม่นบ่
สู้นะ เลาก็สู้พร้อมเดะ
แต่เราได้ยินเราก็ยังชื่นใจ
เพิ่นได้ยินเพิ่นเพิ่นได้ยินไอ้ อ่า พยาบาลคุยกันว่าอิหยังเกาะ ว่าไอ้ผ่าตัดแล้วก็รักษา ไอ้พักฟื้นสองเดือนแล้วก็หัดเดินอีกสองเดือนก็เซาว่าซั้น
แม่นค่ะสอบถามมาเบิดแล้ว
ก็มันก็สเต็ปมันก็จะประมาณนั้นแหละนะครับ
ก็ ก็มันก็จะใช้เวลาโดนแหน่จักหน่อยก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง
ไม่เป็นไรขอให้หายครับเวลาไม่เป็นไร
แม่นค่ะเพียงเพียงแค่ว่าให้น้องยุ้ยหายเป็นปกติ ได้กลับมาอยู่กับครอบครัว มีความสุข สร้างรอยยิ้ม สร้าง สร้างสีสันให้ เอฟ ซี ทุกคนได้มีรอยยิ้มได้เบิ่งคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งต่อไป ครับผม
มันก็อาจจะใช้เวลาแหน่จักหน่อยก็บ่เป็นหยัง คนอื่นเขาเจ้าก็ ก็ยัง ก็เคยเป็นอยู่ เขาเจ้าก็ว่าหายหายค่ะ หาย มันก็ มันก็เราก็ต้องสู้สู้ล่ะพี่น้อง
หายอยู่แล้วแหละ เพราะว่า เนี่ยคนเฝ้าพี่น้อง คนเฝ้าเข้าไป เข้าไปเยี่ยมมื้อละสาม มื้อละสามเที่ยวนี่ ซุมื้อซุมื้อนี่เนาะ ตั้งแต่มื้อแรกที่ย้ายมาอุบลเนาะ ฮอดมื้อนี้นี่บอกเลยว่าจั่งใดก็หายพี่น้อง มัน
แม่นค่ะ คือ
คืออาการเลาก็เริ่มเซาเจ็บเบิดซุหม้องแล้ว เหลือเจ็บหม้องเดียวก็คือสะโพกที่ ที่เลา มัน ที่มันแตกอะที่ต้องผ่าตัดอะ
ค่ะ ก็เหลือ เหลือแค่กับสะโพกที่จะต้องผ่าตัด คือแผลนำมือนำหยังก็ นำแผลนำขา
อย่าปากลูก อย่าปาก
นำอันนี้ก็ อั่น ก็เริ่ม เริ่ม เริ่มแห้ง เริ่มจับ จับ จั่งใดล่ะ ตกสะเก็ดแล้วเนาะค่ะ เริ่ม เริ่มดี เริ่มดีทุกทุกอย่างแล้ว
ขาก็เริ่มไม่ปวดแล้ว
แม่นค่ะ ก็ถามน้องอยู่ แม่ถามว่า อั่น ขาข้างนี้คือติงได้ ขาข้างขวาน่ะค่ะ เพราะว่าเพิ่นขยับได้เนาะค่ะ
<chuckles> คุณแม่ คุณแม่ตกใจ
แม่ แม่ก็นึก
เห็นลูกตีแรง
แม่ก็นึกว่าคือบ่เจ็บ คือติงแรงแท้ เพิ่นก็ปวดเนาะ
อืม
เพิ่นก็แบบยกขึ้นยกลงจั่งซี้นะพี่น้อง ก็เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นบ่เจ็บ เพิ่นเจ็บแค่ข้างนี้ ก็แสดงว่ามันก็อาจจะสะโพกเพิ่นก็อาจจะแตกแค่ข้างซ้ายเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าข้างขวาบ่เป็นหยัง เพิ่นขยับขาได้เนาะค่ะ
แม่นครับ
ก็ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเนาะพี่น้องเนาะ คือคนไข้เริ่ม เริ่มบ่เจ็บบ่ปวดแล้วนะคะ เหลือแค่
เจ็บน้อยลง
เจ็บ แม่นค่ะ เริ่ม
ก็คือไอ้
เหลือแค่เจ็บตรงที่แผล แผลที่ยังบ่ผ่าตัดน่ะค่ะ ตรงสะโพก
ก็คือขาก็คือ อ่า เริ่ม เริ่มความเจ็บปวดก็เริ่มจางหายไปเรื่อยๆ
แม่นค่ะ เพราะว่าแผลมันก็เริ่มตกสะเก็ดแล้ว
แม่นครับผม เริ่มความเจ็บปวดก็เริ่มจางหายไปเรื่อยเนาะ ก็คือเซาไปเรื่อยพี่น้อง พี่น้องก็สิรู้อยู่ดอก คนเป็น เคยแบบว่าผู้ใดก็รู้จักว่าผู้นั้นผู้นี้เจ็บเคยเจ็บเคยหยังมาก็เซาไปเรื่อย
แม่นค่ะเราเห็น เราเห็นคนไข้บ่ บ่เจ็บ บ่ บ่ปวดแล้วเราก็ เราก็ดีใจนำเดะพี่น้อง ทุกครั้งที่เข้าไปเยี่ยมน้องเนาะ เห็นน้องแบบ
โล่งใจเนาะ
เจ็บปวดจั่งซี้นะพี่น้อง ตอนแรกแรก ช่วงแรกแรก มื้อแรกสองมื้อแรกที่มาจั่งซี้นะ เข้าไปยามใดเฮ็ดหน้า โอ๊ย เป็นตาหลิโตน หลิโตนน้องอีหลีพี่น้อง มีแต่ มีแต่สิให้ เหลียวเห็นแบบ โอ๊ อิโตนอีหลี แต่ว่าตอนนี้คือก็เราเข้าไปเยี่ยมน้องก็หน้าชื่นแบบนำ นำมือนำหยังนี่ก็ปกติแล้วเนาะค่ะ แบบเป็น เป็นคือมือคนบ่แม่นมือคนป่วยแล้ว แบบปกติบ่บวมบ่หยังแล้วนะพี่น้อง
เดี๋ยวบ่ได้เข้าไปเยี่ยมสองมื้อเลยพี่น้อง
บ่ได้เยี่ยมสองมื้อแล้ว คิดฮอดน้องแรงก็เลยแวบเข้าไปเบิ่งสวยนี่
อ่าห้อง มื้อเช้า
ก็เลยเข้าไปยืนเบิ่งหน้าก็เลยออกมาพี่น้อง
มื้อเช้าบอกอยู่ว่า อั่น เห็นไอ้ก็เลยบอกว่าไอ้จอยบ่ได้มาเด้อมันไข้ว่าซั่นเพิ่นเห็นน่ะ
<chuckles>
แต่ว่าเห็นหน้าประมาณว่ารู้นะว่าอื้อ
ก็รู้อยู่แล้วว่าเอื้อยเป็น
จอยมีแต่ไข้ไข้อย่างเดียว
ว่าเอื้อยเป็นคนขี้โรคอยู่แล้วนะค่ะ
อืม
คืออากาศเปลี่ยนแหน่จักหน่อยนี่เหย้าจะเป็นมักเป็นหวัดเป็นนั่นโน่นนี่ คือเหย้าจะเป็นคน
คนอ่อนแอครับคนอ่อนแอ
ในครอบในครอบครัวน่ะเหย้าจะอ่อนแอกว่าหมู่
อืมเอาใช่อยู่ยอมรับอยู่
จริงจริง <chuckles> อีหลี ถ้าน้องเห็นนี่ถ้าว่าเอื้อยเป็นไข้นี่รู้เลย เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่า เออ หว่างสองสามมื้อหั้นมันก็อากาศหนาวแรงเนาะพี่น้องเนาะ แล้วทีนี้มันก็มาร้อนแรงก็
ครับผม
ก็เคยคือ ก็คือคนเรามันก็ปรับสภาพบ่ทันล่ะพี่น้อง มันก็เลย ก็เลยเป็นไข้ก็ขอบคุณเอฟ
โอ้ย
ซีทุกคนนะคะ อิหยังลูก
สวัสดีสวัสดีก่อนท่าน
ขี้ดื้อ ขี้ดื้อน้อย
สวัสดียัง
สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีครับแม่
ก็คือว่าแหละเนาะ คือ คือคนเราก็มันก็ปรับสภาพบ่ทันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว หนาวแบบคักคักสวยสวยมาก็ร้อนแบบแดดแรงอีหลีพี่น้อง มันก็เลยปรับสภาพบ่ทันนะคะ
ครับผม นี่ก็เฮาก็มาอัปเดตในอาการของนายอยู่น้อยฟังเนาะแล้วก็มาเอาใจช่วยไปพร้อมกันส่งใจให้ลุยไปพร้อมกันพรุ่งนี้ตีห้าเนาะ
แม่นค่ะ มา ค่ะ มาอัปเดตให้ฟังโดยคร่าวๆว่าอาการวันนี้คือดีขึ้นมาก คุณหมอก็บางบางส่วนคุณหมอก็ได้ฟอกไตเตรียมร่างกายเนาะค่ะ เข้าเลือดฟอกไต เพราะว่าจะเตรียมร่างกายเพื่อที่จะเข้าห้องผ่าตัดมื้ออื่นแล้วนะคะ
ครับผม
ก็อาการโดยรวมก็ดีขึ้นมากค่ะ
ดีดีมากแข็งแรงมากตอนนี้พร้อมที่จะผ่าตัด
แม่นค่ะแผลหลายๆหม้องก็ตกสะเก็ดแล้วเริ่มหายแล้วเริ่มดีแล้วก็เหลือแค่แผลตรงสะโพกที่จะผ่าตัดมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ
โอเค
ก็แล้วก็เราก็มาอัปเดตอาการให้ฟังโดยคร่าวๆส่ำนี้ก่อนนะคะ
เอาอย่างนี้ก็คือมาเอาใจช่วยด้วยกันนะครับใครที่ดูคลิปนี้ส่งกำลังใจให้คุณยุ้ยด้วยพรุ่งนี้เช้านะครับก็คือวันที่ยี่สิบหกตอนเช้าเนาะ
ค่ะ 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 ท้ายคลิปนี้นะคะ ท้ายคลิปนี้พี่น้องเราก็มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
ขอให้บุญกุศลที่พวกเราทุกคนได้ทำหรือว่าน้องยุ้ยได้ทำ ขอให้ส่งผลให้การผ่าตัดมื้ออื่นเช้า
การผ่าตัด ลวกทะลุล่วงไปด้วยดี
สำเร็จลุล่วงผ่านพ้นไปด้วยดีด้วยความปลอดภัยเนาะค่ะเนาะ
โอเคครับผม
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็
สำหรับคลิปนี้ก็
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe โอ๊ดเยา ชาแนล แล้วก็โอ๊ดเยา ชาแนลแฟนเพจนะฮะ
ค่ะ
ขอบคุณครับผมเจอกันใหม่ครับ
ดีค่ะ